พลังงานของตัวคุณในช่วงนี้ ดึงดูดคนแบบไหนเข้ามาเป็นแฟนกันนะ ก็เป็นคลิป Random นะคะ เดี๋ยวมาเช็ค Energy กันก่อนเนาะ ถ้า Energy ตรงก็ไปฟังกันต่อนะคะ ถ้า Energy ไม่ตรงคำทำนายนี้อาจจะยังไม่ได้สื่อถึงคุณนะคะ เพราะว่าเมี่ยงเปิดไพ่แค่กองเดียวเนาะ เพราะฉะนั้นนี่อาจจะมีทั้งตรงหรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายนะคะ กดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นค่าครูให้แม่หมอด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปนะ อะไรที่ไม่ดีทิ้งเอาวางไว้ตรงนี้นะคะ ขอเช็ค energy ของตัวคุณกันก่อนนะคะ เป็นอะไรยังไงบ้างคะ energy ของตัวคุณ ตัวคุณน่าจะอยู่ในสถานการณ์ของคนที่หมดแรง หมดกำลัง หมดพละกำลัง อยู่ในสถานการณ์ของคนที่เหนื่อย อยากพักเนี่ย เห็นไหมคะ อยากพักผ่อน อยากที่จะทำอะไรก็ตามที่มันทำให้รู้สึกใจฟูมากขึ้น อยากไปช้อปปิ้ง อยากไปเที่ยว อยากไปในสถานที่อะไรที่มันแปลกใหม่ คือไม่ได้อยากอยู่ตรงนี้ ไม่ได้อยากอยู่ในสถานการณ์ หรือว่าไม่ได้อยาก อยู่กับปัจจุบันณตรงนี้นะคะ จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมา เพราะว่าคุณน่าจะเจอกับงานหนัก ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่งานเยอะงานหนัก แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่อยากพัก อยากช้อปปิ้ง อยากไปเที่ยว อยากเดินทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมา ใต้สำรับนะคะที่ขึ้นมา เป็น9ดาบบ่งบอกถึงตัวคุณมีความเครียดจริงๆ บางคนอาจจะเครียดแบบไม่รู้ตัวค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วอะอาการมันฟ้องนะ บางคนอะ อย่างเช่นแบบ นอนไม่หลับ เบื่ออาหาร ตากระตุกอย่างเงี้ย มันเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความเครียด ผมร่วงเอยอะไรเอยอย่างเงี้ย คือมันมีสัญญาณเตือนมาแล้วแหละ แต่บางคนน่ะอาจจะยังไม่รู้เฉยๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวิธีแก้ก็อาจจะต้องพักผ่อนให้เพียงพอเนาะ พยายามแบบ ทำอะไรที่เรารู้สึกว่ามันแฮปปี้ ทำอะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่ามันอันเนี้ยคือมันฮีลใจเราได้นะ อ่ะ มาดูกันดีกว่านะว่า energy แบบคุณพลังงานแบบนี้เนี่ย คุณกำลังดึงดูดคนแบบไหนเข้ามาเป็นแฟนนะ คุณกำลังดึงดูดคนแบบไหนเข้ามาเป็นแฟนกันคะ The Moon คุณกำลังดึงดูดคนที่เขาสามารถ support คุณได้ในเรื่องของความคิดความกังวล คือตัวเขาเป็นคนที่ sense ดีอะค่ะ เขาเป็นคนที่รู้ว่าควรจะต้องจัดการกับอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองแบบไหน เขาเป็นคนที่รู้ว่าเวลาไหนควรที่จะต้อง take action เวลาไหนควรที่จะหยุดพัก ตัวเขาเป็นคนที่มีมุมมองแปลกๆใหม่ๆที่คุณจะรู้สึกว่าสบายใจแบบบอกไม่ถูก จากที่เคยมีเรื่องกังวล เขาก็จะมีมุมมองอะไรบางอย่างที่ทำให้ คุณรู้สึกว่าอ๋อจริงๆเราไม่ต้องกังวลเลยก็ได้นี่เออจริงๆเราจัดการกับความคิดของเราแบบนี้แบบนี้ได้นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออมันเป็นมุมมองใหม่ๆเป็นอะไรใหม่ๆที่คุณยังไม่เคยเจอคนคนนี้เขาอาจจะมี energy เด็กกว่าคุณก็ได้อาจจะมี energy ที่โตกว่าคุณก็ได้แต่เขาจะมีมุมมองที่มันแปลกใหม่ มีมุมมองที่คุณยังไม่เคยได้รับรู้มีมุมมองอะไรที่ทำให้คุณรู้สึก โอ้แบบนี้นะเออรู้สึกว่าแบบตื่นเต้นน่ะไม่เคยเจอคนที่คิดแบบนี้นะคะอ่ะโอเคขอดูหน่อยนะคะว่าสถานการณ์ในการพบเจอกันเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เป็นคนในฝันของคุณนะคะอาจจะเป็นคนที่ตรง type ตรงสเปคคุณนะคะเป็นคนที่เพื่อนหรือว่าคนรอบข้างเนี่ยแนะนำให้ได้เจอกันนะคะจะเป็นการเจอกันจากการเดินทางแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เจอกันในเร็วๆนี้ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เพื่อนนี่แหละ สำคัญที่สุดนะคะถ้าคุณกับเขาจะได้เจอกันเนี่ยก็จะมีการเจอกัน จากเพื่อนเพื่อนแนะนำอะไรอย่างนี้นะคะ